หลอมหลอมหลอมนี่อ่ะหลอมหลอมหลอมพี่จะทำผมเลยครับพี่จะทำผมผมก็อยากตบกูยอมแล้วมือกูโปงเลยกัดมือกู โอ้ยปล่อยไอ้หมูป่าปล่อยกูเดี๋ยวนี้ เสียววันไหนกันนะผู้ชมนะครับตอนนี้ก็กลับไปได้อ้าวโทษทีพวกกูหลงตบตะกี้มันเป็นแบบฉาก cutscene แบบว่าเนี่ยโทษทีตะกี้กูสับตบไปหน่อย เดี๋ยวไอ โอเคเอาล่ะในที่นี้เนี่ยแกน่าจะเป็นสัตว์ตัวสุดท้ายแล้วนะที่ฉันจะอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าฉันจะไม่อยู่คลินิกที่นี่แล้วฉันจะไปข้างนอกฉันมี job อื่นที่ต้องทำอุ้ยอะไรนะตบเปี้ยงโอเคเอาล่ะเจ้าดูเจ้าของแกเดี๋ยวจะต้องการให้แกทำความสะอาดหูแล้วก็ ติด พลาสเตอร์แกไปฟัดกับใครมาเนี่ยฮะแล้วก็ ทำความสะอาดดูดฝุ่นเนื่องจากตัวแกไปโอ้โห ไปฉลองวันเกิดกับใครมาวะเนี่ยแล้วก็จัดการแมลงวันที่มันตอมอยู่3ตัวโอเคไม่มีปัญหาแล้วก็ให้อาหารด้วยแล้วก็ใส่แว่นตาโอเคอันดับแรกกูขอจับบี้แมลงวันมาบี้บี้บี้แตกแม่งเลยมาดีดิมาดีดิพลังจับแมลงวันอากินไหมอ่ะ จับมาดิบี้ เป็นไงขอดูดฝุ่นออกหน่อยนะเศษขยะมากมายแป๊บหนึ่งนะขอดูดหน่อยขอดูดหน่อยโอ้โห ตัวเป็นแผลไปฟัดกับใครมาวะเนี่ยไหนดูสภาพฟันสิ สภาพฟันก็ดูดีนะอาจจะเหลืองๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ถูนิดนึงนะอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วอีกอย่างก็ชำระแบคทีเรียตรงหูด้วยอ้าวรู้สึกดีขึ้นไหมอ่ะอีโคตรปิ่นเลย โอเคแล้วก็อีกข้างนึงโอเคถ้าวันนี้กูติดเชื้ออะไรสักอย่างของแฮมสเตอร์กูคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแล้วส่วนต่อมาอาหารแกต้องกินอีกใช่ไหมอ่ะเอาไหมไม่ชอบปลาเหรอปลาอร่อยนะเนี่ยงั้นกระดูกกระดูกก็ไม่เอางั้นผักชอบกินผักใช่ไหมดูหน้ามันดิ อ้าวกินอร่อยไหมแล้วต่อมาฉันจะเอาน้ำยาสำหรับไม่ให้แมลงวันตอมแกด้วยนะ เป็นไงรู้สึกดีไหมแล้วจากนั้นไอ้แผลนี่ฉันอยากรู้จริงๆเลยไอ้แผลจากที่ตูดแกไปโดนตัวอะไรฟัดมาวะเนี่ยอยากรู้จริงๆเลยดูดิตบตูดแม่งทีนึง นี่อ้าวชิบหายหลงตบตูดนะโอเคกินกินนะกินนะกินโอเคดีขึ้นแล้วใช่ไหม ในที่นี้ ฉันจะแปะไว้นะไม่เจ็บหรอกนะเจ้าหนู โอเคมันจะหายภายใน3วิ แทนม อ้าวกากบาท เป็นไง นี่เจ้าหนูตอนนี้แกปกติดีแล้วรู้ไหมนี่คือพลาสเตอร์วิเศษที่สามารถแตะได้ภายใน3วิแล้วต่อมาขอเช็คสภาพปากหน่อยนะมีอะไรติดปากหรือเปล่า โอเค ไหนเข้าไปดูดิขอหมอดูหน่อยนะ โอเค ว้าวอะไรวะเนี่ยกูเห็นอะไรอยู่วะเนี่ยโอ้ โอเคโอเคหมอโอเคแล้วตะกี้หมอเห็นบ้าอะไรก็ไม่รู้นะหมอขอโทษทีแล้วจากนั้นก็ใส่แว่นนี่เหมือนเดิมเลยไปเพราะว่าแกคือหนูตัวเดิมฉันจำได้ บ๊ายบายเรากำลังจะทำให้คลินิกเรามันน่าอยู่มากขึ้นโอเคนี่อ่างเอาไปมีอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นตู้ปลาขอดีกว่านี้ นี่เป็นไงขอถังขยะที่มันดีกว่านี้ โอเคมาพัดลมขอให้มันดีกว่านี้อ้าว ฉันจะได้ออกจากคลินิกเค้กสวยดีสักทีแล้วฉันจะไปเวิร์กช็อปด้านนอกดีกว่า ตื่นมาเช้าวันสดใส โอ้สวัสดีครับผมเป็นนายพรนายพรานอะไรวะเอาอะไรมาให้กูเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนนี้รู้สึกว่าฉันจะอยู่ที่แคมป์อะไรสักอย่างซึ่งไอ้ตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเสือหิมะเหรอหรือว่าหมาป่าหิมะตัวอะไรกันแน่วะเนี่ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะอ๋อปืนไฟหลอมหลอมหลอมนี่อ่ะหลอมหลอมหลอมโอเคโอ้ยคือตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแกเป็นหมาป่านี่ว่าหมาป่าโดนแช่แข็งได้ไงวะเนี่ยโอเคเอาละฉันจะโอ้มียุงด้วยเฮ้ยมียุงด้วยมาดิมาดิเอ้าเฮียแม่งจับไม่ได้ เอานะเจ้าจิ้งจอกนะฉันจะเอา อันนี้ออกจากเองก่อนแล้วก็อ่ะนี่ด้วย แล้วไอ้ยุงกูจะยังไงเนี่ยมันหลบเก่งมากเลยดูมาพวกมันดิ
ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกเว้ย
มันต้องเจออาวุธดิ <laughs> ไอ้ยุง ยุง ยุงโอ้โหเจ้าให้ก็ตีไม่โดน นี่อ่ะ ไม่ตีไม่โดนมาดิ มาดิโดนโดนแน่โดนแน่โดนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูหลงตีหัวจิ้งจอกโทษทีนะพวกนะแต่ฉันจะต้องเอามันออกกัดมือกูแล้วไปเดี๋ยวนี้ เอานี่กิน ชอบใช่ไหมเนี่ยน่องไก่เนี่ยเอากินโอเคดีขึ้นแล้วกูจะเอาไงกับพวกยุงดีวะเนี่ยดูพวกมันดิ ทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวมึงต้องเจอดีนี่ น้ำยากำจัดยุงโดยเฉพาะมึงเจอนี่
พวกเรามันมีอาวุธใหม่
เอาละฉีดนี่เป็นไง
โอ้ไม่เป็นไรเว้ยต้องฉีดให้เรานานๆกว่านี้เราถึงจะตายอ้าวบอกมันทำไมวะเนี่ย
ขอบคุณที่บอกกูนี่โอ้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มียุงมากวนใจกันแล้วนะแล้วต่อมาฉันต้องใส่แว่นให้แกฉันอยากให้แกใส่แว่นนี่แล้วกันนี่เพื่อที่จะกันการฉีดของฉันไม่ให้โดนเข้าตาแกนี่โอเคดูไปดูมามันเหมือน Pikachu ยังไงไม่รู้ว่ะท่านผู้ชมเหมือนกูเจอ Pikachu เลยไหนลองเต้นดิ Pikachu โอเคเดี๋ยวก่อนนะเอาแว่นออกก่อนไหนดูหน้าชัดๆดิแม่ง Pikachu ชัดๆแกคงต้องการอาหารเยอะๆใช่ไหมเนี่ยเอาแหละเอาไหนนี่ซ้ายขวาซ้ายขวาแอปเปิลหรือไก่ทอด I have a pen I have an apple apple chicken อะไรของกูเนี่ยอ่ะกินเข้าไปเฮ้ยท่านผู้ชมผมว่าผมแต่งให้มันเป็น Pikachu ดีกว่าสีแบบ Pikachu น่าจะเท่กว่านะครับ Pikachu มันออกเหลืองๆทองๆใช่ไหมหรือเปล่าวะโอเคตอนนี้แกดูเหมือน Pikachu แล้วนี่โอ้โหดูหน้าตาแกแกคือ Pikachu ชัดๆไหนลูบหัวดิ เชื่องอีกต่างหากโคตรดีเลย โอเคแล้วต่อมาฉันขอถ่ายแกไว้ก่อนนะนี่เป็นที่ระลึกโอเคขอเปิดเพลงหน่อยสิมีเพลงอะไรให้ฟังบ้างเป็นไงเปิดฟังเพลงชิวๆนะนี่เป็นไงรู้สึกดีป่ะนี่ตบแม่งทีหนึ่งแล้วก็จากไป ไอ้ Pikachu โง่ Pikachu โง่ไม่ได้แอมกูหรอกไปซะ bye bye เออ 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 เออโอ้ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปิดเพลงก่อนแกคือตัวอะไรเนี่ย
หมูป่า หมูป่า ผมคือหมูป่าครับผมเป็นอะไรไม่รู้ตาผมแดงไปหมดเลย
แกคือหมูป่าโอ้โหดูสภาพมึงไปฟัดไปเหวี่ยงกับอะไรมาวะเนี่ยฮะเอาล่ะฉันขอกำจัดแมลงวันแมลงวันมึงเยอะจริงๆเลยเนี่ยจับกินไหมฮะ บีขี้แตกแล้วต่อมาขอดูดฝุ่นแก้วก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะดูดไอ้พวกแมลงวันนี่ดูดแม่งยังไงวะดูดนี่มันไม่เป็นไรว่ะมันกลับมาบินใหม่เหมือนเดิมว่ะเฮ้ยโอเคเอาละเจ้าหมูถ้าฉันฟาดโดนเองเนี่ยขอโทษด้วยนะมึงมาดิไอ้แมลงวันจะทำผมเลยครับพี่จะทำผมผมก็อยากตอมอยากตอมอย่างนั้นเหรอ มานี่ นี่เนี่ยเต็มเต็มเลยไหมล่ะมึงดอกดี <laughs> กูจอบโบมันเชื่องอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่มันไม่แสดงความรักกลับเลยอะโอเคแล้วต่อมาขี้หูแกโอ้โหเชื้อโรคเต็มไปหมดเลยอะ เอาโอ้โห แล้วต่อมาก็เรื่องดวงตาใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
ฉันจะต้องเอายาดอดตานี้โอเคตาแกจะดีขึ้นภายใน3 วินะหยด3 ครั้งแกก็ดีขึ้นแล้วอ่ะเรียบร้อย
ตอนนี้ตาผมดีขึ้นแล้วครับ
โอเคไหนรูปสิ
โอ้ผมขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลย
โอเคดีมาก
อ้าวมึงฟาดกูทำไมเนี่ย
นี่นะกัดมือกู โอ้ยปล่อยไอ้หมูป่าปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกูปล่อยปล่อยมึงไม่ยอมปล่อย มือกูเอ้ากินอาหารไปแก้เครียดอ่ะกินไหมหมูป่าเนี่ยกูเอาเนื้อหมูให้มึงกินเนี่ยเอาป่ะอ่ะงั้นเจ้าหมูแกใส่แว่นไปแล้วกันจะได้ดูจ้าบขึ้นมาหน่อยแล้วจากนั้นขอแต่งสีเป็นสีเขียวแล้วกันแกจะรวมร่างกับเดอะฮักในเวลาเดียวกันนี่ฮ่าหมูแฟชั่นมาแล้ว เวลาฉันมีไม่มากโอเคโอเคโอเคเอาล่ะทะเดมแกคือหมูที่เท่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยเอาล่ะไปเจ้าหมูโชคดี
โอ้ขอบคุณพ่อครับผมโคตรเฟี้ยวเลยเอาครับมาอีกแล้วครับสัตวแพทย์
แกคือตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหน้าตาแกดูเหมือนหมีเลยอะโอเคตอนนี้ตัวแกยุงเต็มไปหมดเลยโอเคงั้นมึงเจอดิ
เอาไป โอ้พวกเราตายโอ้
ไม่ แตกเรียบร้อยอ่ะแล้วต่อมาขอใช้ครีมรักษาเห็บก่อนนะเพื่อไม่ให้เห็บมาลำควานแกอีกอ่ะต่อมาก็ตุ่มแมลงวันอ่ะไหนขอเช็คสภาพฟันหน่อยสิฟันเป็นไงบ้างขอให้หมอเข้าไปดูหน่อยนะว้าวโอเคไหนสภาพช่องหูโอเคดีสภาพช่องหูโอเคดีแล้วจากนั้นก็ใส่แว่นอินเทนหน่อยนี่ฮ่าเป็นไงเนี่ยใส่ VR เห็นอะไรมั่งโอเคถ่ายรูปหน่อยเจ้าหมี bye bye เจ้าหมี เดินทางปลอดภัยนะแล้วต่อมาอะไรวะเนี่ยโอ้กวางครับเป็นกวางเด็กเขาหนูไปโดนตัดมาแล้วเนี่ยดูดิโอ้ทำไงล่ะเนี่ยฮะลูบหัวเลยสิแสดงความเชื่องหรือเปล่าโอเคต่อมาสภาพฟันเป็นไงบ้างขอทำความสะอาดนิดนึงหน่อยนะคราบหินปูนอาจจะมีนิดนึงถือว่าเองดูแลตัวเองดีแล้วเนี่ยแกเป็นกวางที่สะอาดแล้วต่อมาก็พอดีฉันเพิ่งไปเอาเขากวางออกมาน่ะเป็นอะไรเสริม เอาละไม่เจ็บนะเบาๆนะ แล้วก็ อึ๊บนี่ข้อต่อสุดท้าย ฮะโอเคตอนนี้เองเป็นกวางที่สมบูรณ์แบบแล้วถ่ายรูปหน่อย เอา เรียบร้อยมันต้องมีโบแล้วก็ใส่แว่นสีแดงไปเลยนี่จากนั้นก็นี่พ่นแม่งเลยดิโอเคเองไม่ดื้อเลยกินเข้าไปนี่ให้รางวัลโอเคเอาล่ะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีนะบ๊ายบายแล้วต่อมานะครับนะนี่คืออะไรโอ้มันคือหมูป่าครับเอาล่ะเจ้าหมูป่าตัวแกเต็มไปด้วยเชื้อโรคและแบคทีเรียมากมายนะหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าหูเองก็มีแบคทีเรียแล้วก็มีพวกยุงตอมเต็มไปหมดไงโอเคเริ่มแรกเลยนี่ จัดการไอ้พวกยุงก่อน นี่โอ้ยฉีดใส่ตาผมทำไมเนี่ยเฮ้ยโทษทีไอ้ดูก็บอกว่าอย่าฉีดตาผมยังไงล่ะ หยุดก่อนหยุดมึงหยุดโอ้ยกูเจ็บ โอเคกูยอมแล้วมือกูโปงนะนี่ผักกินไหม โอเค แล้วก็สภาพหู ของแกเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะขอทำหน่อยนะนิดนึงโอเค เองสบายรู้สึกโล่งขึ้นไหมรู้สึกไม่มีอะไรยัวเยเยในหูไหมเห็นแล้วก็ กูจับมึงได้นะเว้ยนี่ฉีดแม่งจะเข้ามาฉีดแม่งเอาแล้วต่อมาไอ้หมูนี่ใส่ดีแล้วกันเนี่ยมันจะได้ดูล็อกๆแล้วส่วนสุดท้ายแล้วนะมันคืออะไรครับอ๋อไม่มีอะไรมันคือแผลเล็กน้อยนะแต่อย่าไปบอกมันนะท่านผู้ชมจริงๆแผลแม่งใหญ่มากเลย แผลยาวลึกเลยติดแม่งติดโอ้ยเจ็บโอ้ยโอเคเรียบร้อยแกเป็นหมูป่าที่สุขภาพดีแล้วนะตอนนี้ขอบคุณมากครับสัตวแพทย์แค่อย่ากัดฉันก็พอแล้วพูดจริงๆนะ โอ้ยเอาเร็วกัดแม่งเลยตบหัวกูเฮ้ยกูจะลูบหัวมึงกูจะลูบหัวมึง โอ้ยปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ไอ้หมูป่าปล่อยกูเดี๋ยวนี้ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ กดเลยกดรีบข้ามเลยรีบข้ามเลย ฝากไว้ก่อนนะเว้ยไอ้สัตวแพทย์เอ้ยโอเคท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะฮะก็เป็นสัตวแพทย์ในป่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่าเราต้องเจอกับไม่ว่าจะเป็นยุงไม่ว่าจะเป็นไอ้กวางนี่ด่าผมทำไมครับไม่จะไม่ได้ด่าเองหรอกแล้วก็นั่นดูผมมีสัตว์เลี้ยงใหม่ด้วยเป็นเหยี่ยวนะครับนะซึ่งนั่นแหละนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาดูต่อEPหน้าแล้วกันนะครับว่าผมจะย้ายไปที่ไหนผมคิดว่าผมเริ่มไม่ไหวกับการเป็นเปิดคลินิกอยู่ที่ป่าแล้วแหละนะครับนะเนื่องจากไอ้นายพรานนั่นมันส่งสัตว์บ้าๆบอๆมาอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะฮะแต่ไอ้กวางเนี่ยเป็นสัตว์นิสัยดีนะครับมันไม่ค่อยยุ่งอะไรกับผมหรอกไม่ค่อยโกรธใครด้วยนะฮะนี่ เป็นไงนี่ฉันถูเองเลยนะนี่อ้าวเป็นไง ตุ่มแมลงวันเนี่ยมันตอมเองเนี่ยสกปรกมากเลยเนี่ยเป็นแบคทีเรียไม่ดีนะเนี่ย เอาโอเคตาสอนมาก็เขาแกนะโอเคไม่เจ็บไม่เจ็บนิ่งนิ่งนิ่งโอเคแล้วต่อมาฉันขอใส่พวงมาลัยเอ้ยไม่ใช่สร้อยคอให้เองหน่อยนะนี่โอเคเองดูดีเลยไปโชคดี นี่ <laughs> บ๊ายบาย